ต้องห่วงหน้าฉันเคยฟัดกับไอ้หมอนี่มันแล้วเจีไอ้กูเปลี่ยนใจแล้วกูอยากจะกลับเข้าไปข้างในกอดแขนนายมากกว่าไอ้นมบ๊อบเปิดใจเปิดเปิดฉันนะโอเคนายตัวเล็กกว่านายย่องเร็วกว่าอยู่แล้วเพราะอย่างนั้นนายต้องวิ่งหลอกล่อมันพอมันเริ่มสับสนแล้วนายจะการมันด้วยทันเดอร์โบและต่อด้วยวอล์กเทเกอร์ฟังมันง่ายเนาะมึงไม่มาลงแข่งเองเลยล่ะและมีเรื่องที่จะขออย่างหนึ่งคือเอาว้าไปทีเบิรกิน ระวังว้าว้ๆวๆ้าว้าว้าว้้กูถามจริงกูไม่ฆ่าพ่อฆ่าแม่มาเไม่ไยๆมันไปกดกระดาษดีเนี่ยเมันไปกระจูตัวนี้มาติดแล้วจักการมันเลยเควังแท็กเกอร์ใช่ไหมเดี๋ยวจักการให้มาเร็วมาเร็วด้ทำได้เฮ้พวกได้ทำอะไรอ่ะมันเบ่งไม่ออกอ่ะ

เชี่ยแล้วนายก็ไม่อยากทำลายเราจิป้าเราออกจะน่ารักก่ะดูจิปิกกะบปิ๊ก้า